สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ชุดสรุปก็ลงให้ไปเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนแนวทางสูตรที่เหลือก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะผมก็ต้องชอบแหละครับเพราะว่ามันเหลืออยู่แค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับที่ผ่านด่านมาได้นะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับผมใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักหมื่น บวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สี่ครั้งนะครับ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง บวกเจ็ดคงที่ ได้ตัวเดียวนะครับไม่ต้องไปเลือกเยอะและมีตัวเดียวเท่านั้นนะครับงวดแรกนะครับมาดูงวดแรก สูตรคำนวณได้เลขสาม ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสามนะครับก็ ถูกเป็นงวดแรกนะครับผมเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับเราตามหาหลักหน่วยบนกันอยู่นะครับตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับ งวดถัดมา สูตรคำนวณได้เลขเจ็ดนะครับผลรางวัลออกเก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดก็มาที่หน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลขหกนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์หกนะครับ เลขหกก็เข้าที่หน่วยบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขเก้า ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เลขเก้าก็เข้าที่หน่วยบน ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขสาม ตัวเดียวเลยนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์สาม สามก็เข้าที่หน่วยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลขสอง ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก สองเจ็ดสองนะครับ สองก็เข้าที่หน่วยบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาก็คำนวณได้เลขเดิม ได้เลขสองนะครับ ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสองตัวเดิมนะครับสองก็เข้าที่หน่วยบนนะครับ นะมาดูงวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขห้า ตัวเดียวนะครับ ออกศูนย์ออกหกศูนย์ห้านะครับห้าก็เข้าที่หน่วยบนนะครับก็ถูกต้องนะครับ มาดูแนวทางงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันนะครับ สูตรคำนวณได้เลขศูนย์ ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลก็ออกห้าสามศูนย์ ศูนย์นะครับก็มาที่ หลักหน่วยบนนะครับก็ถูกต้องนะครับ คราวนี้จะมาคำนวณงวดใหม่นะครับผมในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับว่า สูตร หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนเลขหนึ่งในบวกกันสองครั้งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกหลักหมื่นนะครับเลขหก บวกหลักหน่วยบนเลขศูนย์ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สี่ครั้งนะครับก็ได้เลขศูนย์ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ สาม หก สิบแปด แล้วบวกเลขเจ็ดคงที่นะครับ สองบวกหกได้แปดนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกสิบแปดได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกเจ็ดนะครับได้สี่สิบ ได้เลขศูนย์ ได้ตัวเดิมนะครับผมไม่รู้จะโดนใจหรือเปล่านะครับได้เลขศูนย์ตัวเดิม ท่านผู้ชมว่าศูนย์มันจะมาอีกไหมในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับบางท่านมันก็เอ๊ะมันจะมาเลยนะเพิ่งจะออกไปนะครับมันก็ไม่แน่นะครับผมเดี๋ยวดูอย่างเลขสองนี่นะครับดูอย่างเลขสองเนี่ย เจ็ดสองนะครับยังมาออกเจ็ดสองได้อีก อ่าอันนี้สามศูนย์งวดนี้มันก็อาจจะเป็นศูนย์ได้อีก นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าสูตรหลักหน่วยบน มีหลายสูตรนะไม่ได้มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวแต่สูตรนี้ ผมบอกเลยว่ามันเป็นสูตรที่เหลือแค่สูตรเดียวที่ผมทำสถิติไว้ในงวดก่อนนะครับ งวดก่อนในหลักหน่วยบนตัวเดียวที่ผมทำไว้นะครับน่าอยู่ประมาณเจ็ดสูตรนะครับ ผมทำไว้เจ็ดสูตร นี่ ดูกันเลยนะครับ นี่ก็ ให้ดูเลยนะข้อมูลมันไม่เข้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลุดหมดนะครับมีสองมีสี่มีสามมีสองมีสองก็ไม่เข้าเลขห้าก็ไม่เข้านะครับมีสูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ที่เข้าหลักหน่วยบนนะครับนี่งวดก่อนผม ชอบอยู่เจ็ดสูตรนี้ก็เลยทำสถิติเอาไว้นะครับ ผลปรากฏว่ามีสูตรนี้สูตรเดียวที่เหลือรอดนะครับ อันนี้ก็มาบอกตามความเป็นจริงนะครับถ้าใครชอบก็ลองตามดูนะครับเลขศูนย์ แต่ถ้ายังไม่ชอบใจไม่ถูกใจเลขศูนย์ตัวนี้ เดี๋ยวยังจะมีสูตรหลักหน่วยบนตัวใหม่ ที่ผม กำลังทำข้อมูลไว้อยู่ เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีว่ามีเลขไหนน่าสนใจบ้างสำหรับหน่วยบนตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแรกสำหรับหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม เพราะว่าแนวทางสูตรผมบอกได้เลยไม่ได้มีแค่นี้นะ มีเยอะนะครับ บางครั้งก็เลือกยาก ตอบได้ยากว่าสูตรไหนจะมานะครับ อันนี้ก็ตรงกันกับชุดสรุปผมเลยนะครับ ชุดสรุปผมก็มีศูนย์อยู่ที่หลักหน่วยนะครับ สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับ ก็มี สองศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์ก็มีติดหลักหน่วยอยู่นะครับ แม้แต่สามตัวบนแปด แปดชุดตรงนะครับ หลักหน่วยก็มีสองกับศูนย์ นี่นะครับ มีสองกับศูนย์ อันนี้หลักหน่วยนะครับ นี่หลักหน่วยก็สถิติเข้าตั้งแต่สี่หนึ่งหนึ่งเหมือนกัน มีสองกับศูนย์ ก็มีศูนย์ตรงกันอีกนะครับ แต่จะมาหรือไม่ก็ต้องไปรอดูในวันที่สามสิบเอ็ด เราถึงจะรู้คำตอบนะครับ ถ้ามาเราก็ถูกกันยกช่องนะครับ ถ้าไม่มาก็ต้องขออภัยนะครับ ก็คำนวณตามสูตรนะครับ แต่ละคนก็อาจจะมีแนวทางชุดสรุปไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมนี่ผมมั่นใจผมก็สรุปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปรอใกล้วันสลากออกนะครับ ในเมื่อมั่นใจแล้วก็ตัดสินใจสรุปเลยนะครับ ถูกก็คือถูก ไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับ เอาสูตรนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ หน่วยบนตัวเดียวสูตรใหม่นะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงให้อีกทีนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้มันน่าจะดึกแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีสูตรแต้มรวมสองตัวบนตัวเดียว ตัวเดียวเลยนะครับ แต้มรวมสองตัวบนสิบหน่วย แต้มรวมสามตัวบนตัวเดียวอีกนะครับ ลงให้ดูอีก พรุ่งนี้มีแต่สูตรเด็ดๆนะครับ มีแต่สูตรเด็ดๆ อย่าพลาดก็แล้วกันนะครับ ถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กด กดเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูล ส่วนท่านใดที่กดติดตามไปแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมพูดมาก็ เจ็ดแปด นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ